พระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ภายในพระที่นั่งไพศาลทักษิณถัดจากเตียงพระมณฑลไปทางทิศใต้ คือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ภายใต้พระบวรเศวตฉัตร ที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะประทับทรงรับน้ำอภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระที่นั่งอัฐทิศ คือตั่งสันฐานแปดเหลี่ยมทำด้วยไม้มะเดื่อ ตามความเชื่อที่ว่า ไม้มะเดื่อเป็นที่ประทับของพระศิวะ พระวิษณุ และพระพรหม การนำไม้มะเดื่อมาทำเป็นพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์ จึงหมายถึง พระองค์ทรงมีฐานะเป็นดังสมมุติเทพ การจัดพระที่นั่งอัฐทิศ จะกางกั้นเศวตฉัตร7ชั้น บนพระที่นั่งลาดด้วยหญ้าคา ซึ่งถือว่าเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานในศาสนาพราหมณ์ โรยแป้งข้าวสาลี คลุมด้วยผ้าขาว ประดับตั่งน้อยประจำทิศด้วยไม้ฤาษีสุข ซึ่งตั้งชื่อตามชื่อของฤาษีสุขวัตผู้ถวายไม้ไผ่แก่พระอิศวร ต่อมาชื่อนี้ได้เลือนเป็นไม้ไผ่สีสุข ตั่งน้อยนี้จัดตั้งพระกลด และพระมหาสังบรรจุน้ำเทพมนต์ และเจวิตเขียนรูปเทวดานพเคราะห์เป็นลำดับไป พระอาทิตย์ทรงราชสีห์ตั้งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พระจันทร์ทรงม้าตั้งทิศตะวันออก พระอังคารทรงมหิงสาตั้งทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระพุธทรงช้างตั้งทิศใต้ พระพฤหัสบดีทรงกวางตั้งทิศตะวันตก พระศุกร์ทรงโคตั้งทิศเหนือ พระเสาร์ทรงพยัคฆาตั้งทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระราหูทรงพญาครุฑตั้งทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พระเกศทรงพญานาคตั้งทิศกลาง ในวาระของพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นประทับพระที่นั่งอัฐทิศ และรับสิริราชสมบัติที่ผู้แทนปวงชนชาวไทย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย และทรงรับว่าจะปกครองพระสกนิกร ให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นหลักแผ่นดินปกแผ่ความร่มเย็น ไปทั้ง8ทิศทั่วพระราชอาณาจักร